พี่มีน
เอารูปลงหน่อย
พี่มีนคะแนน1
<laughs> ได้หนึ่งคะแนนให้พี่วินหนึ่ง
ให้พี่วิน
ให้1 คะแนนวาดไม่สวยเลย
คะแนน
พี่มีนว่าไม่สวยแม่
แล้วปั๊บกี่คะแนน
อันนี้ยังลบนะครับอันนี้ยังลบ
อ๋อยางลบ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 ลบก่อน อ้าวลบยางลบ
<laughs> ไปลบเลขศูนย์ออก
อ๋อพี่มินขี้โกงเขาให้1คะแนนไปเขียน10ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
เอาพอวาดใหม่วาดใหม่วาดใหม่วาดแข่งกัน
ไม่ไหวพี่มินอย่าขี้โกงสิครับ เขาให้1คะแนนเอาแข่งกันใหม่
ไม่อยากแข่ง
เอาวาด
เอาอย่างนี้ให้ป้ากุ้งเป็นคนให้คะแนนเพราะป้ากุ้งเป็นครู
ครู
จะยุติธรรมที่สุด โอเค
เอาวาดอะไรนั้น บอกก่อนคอน วาดบอกก่อนวาดว่าอะไรคอนเซปต์เร็ว
คอนเซปต์ต้องอธิบายคอนเซปต์ด้วย
เร็ว
วาดคน
วาดคน อ้าว
โอ้ได้คนเอาไป
จับเวลาแล้วนะพี่มีนยังไม่วาดเลยนะครับ จับเวลาแล้ว คน
ใครจะชนะมาแข่ง
ต้องอธิบายด้วยลูกว่ามันคืออะไร คนทำอะไรครับ
หนูก็เอาปลายมันอยู่ลูกวาด
คนทำอะไรเอ่ย
คนกำลังยืนเล่นกับเพื่อนๆ
ยืนเล่นเอาไม่เห็นเพื่อนล่ะ
ไม่เห็นเพื่อนไหนเพื่อน
นี่ไง
อ๋อโอ้ย ตีหลุยเลย ลูกกู ตีหลุยเอาเขาเลยขี่คานวาด
มันจะมาบอกวาดคน
<laughs>
คนอยู่คนโดนไดโนเสาร์กินไปแล้ว
เอ้า ให้ป้าให้คะแนนไม่ให้เจ้าของ10ต้องให้คนกลางให้คะแนนไม่ให้คะแนนเจ้าของไม่ได้
ไอมีน
พูดจะไม่พอ นี่ยังไม่เข้าจิตยังไม่กลับ
อ้าวพี่มีนได้กี่คะแนนพี่มีนได้กี่คะแนน
ขอโทษพี่ก่อน
พี่มีนได้1คะแนน
1เอาเขียนให้พี่มีน
ทำไมเลวร้ายแท้ เออพี่มีนก็ให้ตัวเองได้ <laughs>
หนูได้ตัวใหญ่กว่าพี่มีนได้ตัวเล็กกว่า
โอเค 10เท่ากันแต่ว่าของหนูตัวใหญ่กว่าเอาปุ๊บปั๊บชนะ ปุ๊บปั๊บชนะ10เท่ากันแต่ว่า
เอามั่งเอามั่ง
ปั๊บตัวใหญ่กว่าชนะ
พอเอาวาดไหม
เอาวาดอ้าวต่อไป
เอาโจทย์บอกโจทย์มา
โจทย์วาดปลาโลมา
ทีนี้มาวาดก็อดซิลล่ากัน
เอาปลาโลมา
ปลาโลมา
นี่กำหนดโจทย์ให้แล้วปลาโลมา
โจทย์นี่คุณครู ให้แล้วคุณครูให้วาด ปลาโลมา
เขาบอกให้ว่า
ก็ปั๊บก็แพ้ไงเอาวาดปลาโลมาเลย
เร็วๆได้โจทย์แล้วอ้าว
ลุงเอื้อมเอาไม้ยาวสักอันนั่นน่ะ
จับเวลา ไหน
ไม้
อึ๊บ
กิ่งไม้จ้ะ
เอา
ขอบคุณครับ
ที่หาดเจ้าสำราญนะครับ เพชรบุรีตอนเย็นๆนะฮะพักผ่อนกับครอบครัวนะครับ
เอาปลายวาดไม่เห็นพี่มี ปลาโลมา
วันหยุดพักผ่อน คนเยอะมากวันอาทิตย์
ตัวอะไรน่ะ พี่มีนวาดอะไรคะ แล้วปุ๊บปั๊บวาดอะไร
ว่าปลาโลมาโดนฉลามกิน
ปลาโลมาโดนฉลามกินครับ
เอา โอ้ประเทศลาว
<laughs> ปลาโลมาวะโดนฉลามกิน มันก็เลยไม่เหลืออะไรเลยเหรอลูก
เหลือแต่กระดูก
เหลือแต่กระดูก ก็ได้ด้วยเนาะปั๊บ
โกงเราวะ
<laughs>
ขี้โกง
หนูชนะ
หนูชนะทั้งปี
ถ้าวาดทั้งตัวมันยากเสร็จแล้ว ยากด้วย
ยังไงก็ได้ให้ปั๊บชนะใช่ไหมลูก
ปลาโลมาถูกฉลาม
ไอ้บ้า
เหลือแต่กระดูกมันเลย
แล้วแต่ ใส่นี่ก็ได้ แม่ ลงไม่หมดแน่นอน ปลากง ปลากง มาวาดก็อดซิลล่าไหมอ่ะ
ปลากุ้ง
ปลากุ้ง
ปลากงหนูจะวาดก็อดซิลล่า
อะไร
ยี่กี่
ปลากงหนูจะวาดก็อดซิลล่าดื้อ
เลขตูดหมา มันไปจิ้มยี่กี่
ปลากงหนูอยากวาดก็อดซิลล่า
ครับ
อยากวาดก็อดซิลล่า
เอาเลยครับก็อดซิลล่าครับ
นี่แอนถูกหวย
ถูกหวยก็ตูดหมา ตูดหมาเอ้ย
มึงเลือกมันมาให้
เอา นั่นดีไปซื้อเบียร์มาอีกไปถ้าได้แอนถูกหวย
5 บาทยังถอนไม่ได้
ยังถอนไม่ได้
โอ้โหตูดหมาเมื่อกี้ได้ไปแล้ว5 บาท เออ จัด
ไม่ยี่กี่
จัดจัดจัด จัด
แอน แอน คน
ได้
คนจะ แอน คนจะถูกนะกระตูดหมาก็ยังได้
ดวงใครดวงมัน
ถ่ายรูปไว้หรือเปล่า
ถ่ายรูปตูดหมาเนี่ย
มันไปไหนถ่ายมันไว้สิ
ไปจัดเบียร์มาให้เดชาเลยทั้งนั้น
ซื้อโครงไก่ให้มันเดี๋ยวนี้เลย
พอซื้อ
โอ้ยถอด
พอซื้อมัน
มันไปไหนตามมันมาดิ
ไม่ได้ก็ลงทุนก่อนเก่าใจ
ซื้อปลาหมึกย่างให้มันหน่อย
โอ้ยคิดได้ยังไง
<laughs>
อันนี้คือมดแนวจะซื้อใช่ไหมนี่
ก็มันเห็นไงเห็นแล้วช่วงสองทิศมันก็เดินวนไปวนมาตรงนี้ไง
หมามานอนตรงนี้เมื่อกี้นะฮะเลข63ถูกหวยเฉยเลยนะฮะ โอเคโอ้คนเยอะโอ้คนประมาณ 500-600 คนนะ
ตัวเดียวเลยไหม
บรรยากาศเย็นดีเหลือเกิน
กลับใช่ไหม 63 63 93
แต่ละครอบครัวนะครับมาพักผ่อน
จริงจังด้วยนะไม่ใช่
การเอาไว้หน่อยหนูชนะ
ชนะค่ะชนะ
จะมาน้อยเปล่า
ไม่แน่นะเว้ยวันนี้วันอะไรวันอาทิตย์
พวกมันไม่มาอีกวะ
จาก1336
มานี่สิกี่ดำเอ้ยมึงมารับรางวัลหน่อยเว้ย
มึงก็ช่างเอาโชคมาให้
ไอ้ฝากโชคมาใกล้ดำมาให้ เชื่อเลย ไอ้แดงมึงไปพาไอ้ดำมันรับรางวัลดิไป
<laughs>
ไปพาไอ้ดำมันรับรางวัลดิไป
ดำ ไปเอาไปไอ้แดงไอ้ขาว ไปเอา
มันมาแล้วหนุนมาแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่คู่กันคู่กันนี่
ที่มันมานอนเมื่อกี้เหรอ
ดำมีเลข กอซิลล่ามันเอาหางมันใส่ตัวเองมันไหม้หมดเลยแม่ ดูกอซิลล่า มันโดนไฟ
นี่ก็ไม่เห็นไม่ได้ดูหรอก เห็นมันเป็นรอยด่างๆอยู่แต่ไม่ได้ดูเลย
แม่เราไม่หน่อยได้ ป้าเป้เราไม่หน่อยได้
ป้าเป้ป้าเป้ลบให้หน่อย
มันเลยเรียกมาเป็น เรียกตามใครอยู่ เริ่มไม่เรียกตามพี่มิวพี่มิวพี่มิวเรียกลำเป้ลำเป้
หน้าไม่อ่อนต้องป้าเรียกน้าไม่ได้
บ้า
มองหามันไม่เห็นเลย ไอ้ดำมัน
ดูไอ้คนนะ
พวกมันไปแล้ว แอน มันมีตัวตนหรือเปล่า
วิว
ไอ้ดำอ่ะ ไป แกดูดีๆนะมันหายไปเลยนะ
คนเยอะ เยอะจริงๆเลยเต็มหาดเลยที่จอดรถมือ ก็พาครอบครัวมาพักผ่อนนะฮะ เด็กๆกับหาดทรายกับ ริมทะเลนะฮะ พาลูกพาหลานพาครอบครัวมากินอาหารทะเลมาพักผ่อนบรรยากาศชิลๆใจเย็นๆนะครับวันหยุดพักผ่อนนะฮะก็มีความสุขกันนะครับ เพื่อนๆครับฮะ
9 นาฬิกา
จะไปไหนจอดรถตรงรัก
9 นาฬิกาเสื้อขาวนู่นคุณนะแวะท่าถ่ายรูปคุณนะ
30 35เส้นเราไปจอด
ใช่
อันนี้3อันนี้9ต่อหน้าเรา
วันหวยว่ะจะซื้ออะไรดีเลย
นู่นตรง
กิโลเมตรนี่เลยวะ
อ๋อ
นะครับขอประชาสัมพันธ์ครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ เสื้อชูชีพนะครับก่อนท่านนำส่งคืนนะครับกรุณาทำความสะอาดเสื้อให้เราด้วยนะครับเพียงท่านล้างทรายที่ติดเสื้อด้วยน้ำทะเลหรือน้ำจืดครับ ให้สะอาดเรียบร้อยครับล้างแล้วท่านยกมาสูงนะจ๊ะ ล้างมาแล้วยกมาสูงครับจะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบนะครับ
1 บาท เรียลลี่
5 บาทจะได้เท่าไหร่บาทละ
ด้วย อันนี้มันยาว
แม่รับกับพี่มีน
มาเริ่มลงมือ
เอาเริ่มลงมือกันเลย
เอาวาดรูปอะไรบัสก็มาขยับมาทางนี้สิเป็นชิดอะไร
จะวาดปลากระเบน
อ้าวปลากระเบนเริ่มต้น
เริ่มเลย
เม็ด ประคำจาก แก่นมะขาม
ปลากระเบนวาดง่ายมากแค่นี้เอง
เดียวอันนี้ป้า
นี่15
ได้เท่าไหร่ ได้กี่แต้ม 10เต็ม 10เต็ม
10คะแนนเอาให้คะแนนพี่มีนเท่าไหร่
หนึ่ง
เอาก็เขียน
ดูก่อนสิ
ดูก่อนเอาเขียนคะแนนพี่มีนดูผลงานพี่มีนก่อน
มีปากด้วยแสดงว่าถ่ายจากท้องมา
เอาให้คะแนนพี่มีนเท่าไหร่
10เต็ม
เขียน
เขียนคะแนนให้พี่มีนด้วย นี่กดไลค์
กดไลค์กดแชร์
มาหนูชอบวาดปลากระเบน
วาดง่าย วาดภูเขา